สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาเฮ็ดใส่ซาลาเปานะคะซาลาเปาเด็กหน่อยอยากกินซาลาเปาค่ะเลยจัดหนักนะคะ เอออันดับแรกก็ใส่หมูก่อนนะคะนี่ หมูเกือบหมดอายุ หมดอายุวันนี้พอดีเลย กีตาร์จะทำแบ่งนะคะ แบ่งไว้ห่อหลายๆวันเนาะอืม หมูนะคะซอส ซอสที่ใส่ละ อืม ซอสหอยนะคะพี่น้องปองไป หมูหนึ่งกิโลเด้อนี่ค่ะ ใส่ซอสลงไปสามสี่ซอสนะคะแล้วแต่เข้มแล้วแต่มักนะคะ อืม ใครชอบเค็มก็จัดหนักเลยค่ะอืม ซีอิ๊วนะคะ ไม่เอาเค็มมากนะคะ น้ำตาล แล้วแต่มักนะคะมันไม่มีสูตรตายตัว อืมใครชอบอะไรก็จับใส่มาเลย <laughs> ไม่มีสูตรตายตัวค่ะอย่าไปซีเรียส ใส่ยังก็ได้ค่ะตัดผักตัดหญ้าใส่ให้มันแซ่บมักจากของ อืมใส่พริกไทย นะคะนี่ เราอีหยังอีกวะอ่านี่แป้ง แป้งนะคะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะไม่ต้องซีเรียสค่ะใส่ลงไปใครอยากได้หลายก็ใส่หลายนะคะกีตาร์ทำอาหารกีตาร์ไม่ค่อยใช้สูตรตายตัวเด้พี่น้อง ตามมักตาม เราแต่มักค่ะอืมอย่าไปซีเรียสมากมาย เอาขยำขยำนะคะ ซิมเบิงใส่ดิบค่ะมันบ่พอก็ซิมเบิงใหม่ <laughs> ตะลินแปะเบิง มักไว้ เหมือนลูกชิ้นเลยค่ะนี่ดูดูไป เราไม่ทำเผ็ดมากเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กกิน ใส่แป้งลงไปอีกนะคะ เผ็ดแห้งค่ะบัด ซอสลงไปอีกค่ะ มันแข็งมันสีแข็งนะคะ จะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งด้วยค่ะห่อวันนี้อีกครึ่งหนึ่งห่อเวลาอยากกินนะคะเราจะฟิตเก็บไว้ เออถนอมอาหารไว้นะคะ คล้ายๆกับไส้ลูกชิ้นเออ <laughs> คล้ายๆกับทำลูกชิ้นนะคะอืม มักไว้ เอาลิ้นแตะดูก็ได้นะคะถ้าใคร ไม่ต้องทำหวานมากเพราะว่า อืมไม่ทำหวานมากนะคะ อืมเห็ดอยู่ใส่ละบาด ใส่เห็ดนะคะนี่ นี่ใส่เห็ดนะคะ เห็ดนี้หอมๆนะคะ เห็ดมาจากจีนนะคะนี่ เห็ดหอม อืม อ่าแครอทค่ะนี่ นี่ แครอทหั่นเต๋า แต่จะมักนะคะถ้ามีผักอะไรพิเศษก็ใส่ไปเลยค่ะไม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อืม พี่ต้าไม่อยากให้คนซีเรียสในการทำอาหาร มันจะไม่อันนั้นอร่อย บางวันก็รสชาติดีบางวันก็ไม่ดีมันก็แล้วแต่วันนะคะทำเป๊ะๆไม่ได้เออ เรามีสูตรของเราเราก็ภูมิใจ ทำกินเองได้ เจ๊กับเขาก็ได้เปิด Google จนแบตเมิดมันก็บ่ไหวนะคะอืม อืมมาเกี่ยวกับข้าวอืมนะคะ เราต้องหัดทำเองให้มัน จำได้ในสมอง มันเป็นอันผู้ใดบ่มี Wi-Fi บ่ได้กินข้าวนะคะอืมอืม อืมเห็ดง่ายค่ะนี่ มักไว้หอมหอมนะคะเห็ดหอมเห็ดนี่หอมตำจมูกตึงเลยค่ะนี่อืม อืมนะคะ เราไม่ใส่เผ็ดนะคะเพราะว่าเด็กกิน อืม อืม นี่ค่ะ ใบหอมนะคะมาจากสวนนะคะนี่สดๆจากสวนจ้ะพี่น้อง ระวังหอมเละนะคะทำเบาๆ อย่าคลุกเคล้านานนะคะ แต่แสบค่ะค่ะนี่ แล้วนะคะ เอากระดาษมาแลบใบนะคะให้มันสะอาดสะอาดนะจ๊ะนี่ แสบบ่แสบก็แสบโหลดนะคะสูตรนี้ เออ ใครอยากใส่ยังกระจัดนักค่ะใส่พริกป่นใส่บีบบักนาวใส่ก็ได้ค่ะเฮ็ดใส่ลาบก็ได้นะคะอย่าไปตายตัวนะคะ อืม เฮ็ดคือลาบก็ได้ค่ะอาจจะแซ่บก็ได้ ใส่ผัดกะเพราหมู่นั่น <laughs> บอกไปทัวร์เนาะโอเคนี่ พี่ต้าจะหมักไว้นะคะนี่ แซ่บปะบุ อืม นะคะ นี่นะคะแล้วแล้วค่ะใส่นะคะเดี๋ยวเอาไปใส่ ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ รอแป้งนะคะ ให้น้ำตาลข้นไปมันละลาย ทิ้งไว้สักห้านาทีนะคะให้มันอันนี้ก่อน มันเป็นยีสต์ตายหรอบอก ทิ้งไว้ก่อนนะคะ <coughs> นี่ค่ะอันที่ทำไว้ที่แรกนะคะนึกว่าตายยังเป็นอยู่นะคะยังมีชีวิตอยู่ <coughs> โอเคเดี๋ยวกีตาร์ผสมลงในอ่างเนาะค่ะ น้ำมันนะคะนี่อืม น้ำมันน้ำมันบะกอกนะคะ มันไม่มีน้ำมันแนวอื่นค่ะอืม โปะไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยไล่แป้งอีกรอบนะจ๊ะ ผ้าคลุมไว้นะคะ นู่นมาไกลๆ นี่ไง นี่ไงอู้ขึ้นแล้วนี่ต้องแบ่งแบ่งนะคะ เลยนะคะแป้งเลย
แม่อันนี้มาม่า
ไปเล็กหน่อยหิวหรือเปล่า
มานี้
ไอ้ขนมกรอบแกรบไม่ต้องกินลูกหนูต้องกินอะไรที่มันดีกว่านี้ นี่มาม่าจะทำให้ไหม
อันนี้มันเป็นอะไร
นี่จะไล่เลือดไล่ลมนะคะ
มาอันนี้มันเป็นอะไร
ยีสต์ขึ้นดีแล้วจ้ะนี่ฮะ เป็นปลาร้าเป็นปลาร้าเป็นเหรียญขวดปลาร้าให้ยัง นี่ค่ะ ถุงมือประจำเป็นละเด้อบานพี่น้องเอ้ย เหนียวเป็นเหนียวนะคะ
กินปันได้
อืม
ปัน
อือฮึ อืม อืมเล็กหน่อยหิวนะคะเลยเดือดเลยล่มไม่ไหวนะคะ
Not me.
อันนี้เป็น กาเบิ่งนะคะ อันนี้ครั้งแรกเลยพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นกะยะ ถือเด้อค่ะยาซ่า อืม เคสนี้เพิ่งหัดนะคะ เด็กหน่อยอยากกินค่ะเขาไปเมืองไทยแล้วเขาติดเนาะอืมพี่ออกนะคะ คนไปกินในเซเว่น <laughs> กินในเซเว่นติดนะคะอืม เดี๋ยวเรียกห่อแล้วลูกแป๊บนึงยางห้นอยู่ผลหิวเข่า เดี๋ยวมาม่าพาไปห่อนะนี่ค่ะเฮ็ดจังสิ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้จะทำอะไรคะเด็กๆทำ
จะมาอาจำซาลาเปาครับ
ซาลาเปาอุ้ยอันนี้แป้งที่เตรียมไว้นะคะแล้วอันนี้ไส้ด้วยนะคะนี่เตรียมมัดมือนะอย่าอย่าเพิ่งรีดลูกเตรียมมัดมือนะคะ อันดับแรกทำยังไงอันนี้เป็นกระดาษนะคะอืม อันดับแรกทำยังไงลูก อืมมาม่าจะพาทำ ใครจะเป็นคนรีดนี่
วิเตอร์
อันนี้มารีด อ่า
ทำแบบนี้
ใช่ทำแบบนี้นะคะเบิ้ง วิกเตอร์ทำด้านข้าง ให้ให้ตรงนี้มันหนาเข้าใจมันจะได้ไม่ขาด อ่าแล้วก็วิกเตอร์เป็นคนรีดแป้งโอเคไหม แล้วมาแล้วมาม่าจะให้วิกเตอร์นั่งตรงนี้โอเคไหม อืม จะกินมาด้วยป่ะเอาก้าเป็นแผนกอะไร
แล้วผมมาดู
เออวิกเตอร์ทำไมรู้แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เออรีดดีๆแล้วก็ ห่อนะคะนี่ ตัก นะคะนี่อู้นี่หนึ่งช้อนอ่ะให้ดูใกล้ๆหน่อยพี่เจ อะไรออกก็จะมาเอี่ยเอออะไร อ่าแล้วก็ทำแบบนี้อุ้ยไส้คือเยอะแท้ อันนี้ซาลาเปา ห่อไม่สวยก็ต้องสวยไปก่อนนะคะนี่เพราะว่าเรากินเอง นะคะ นี่ค่ะ อืม ป้าซาลาเปาคือเป็นอุยุอัญญะไทบันไม่เป็นไรนะคะเรากินเอง อ่าแล้วก็เอาใส่ไว้นี่อืม เรียงไว้เรียงไว้นะคะเอาคือวุ่นวายแต่ซาลาเปา ทำอีก อืม โอเคเดี๋ยวหมาม่าไปหาเขียงเล็กๆให้นะเออมันจะไม่ได้ยุ่งกัน นี่นะคะ อืม รีดแป้งนะคะนี่ อืม จะไม่รู้ผลจะออกมายังไงเรากินเอง <laughs> รับผิดชอบเอาเองเดี๋ยวจะไปทำขายอยู่นี่ ไปขายไหมพาไปขายซาลาเปาไปขายที่ไหนลูก บีบ
ที่นี่
ว่า นี้ นี่โอ้นี่ค่ะซาลาเปาของเรา ว่า อืมแมวหิวเข่าอีกแล้ว เอาก็อยากทำไหมลูก อ๋อกายไม่ใช่มาม่ามา นี่นะคะ
แบบนี้โยทำแบบนี้
ใช่
โย
เอามือรีดก็ได้ลูกมันจะได้สะดวก นี่ ดู ออกก็อยากฝึกไหม อืมซาลาเปาครั้งแรกของเรานะคะ เก๋าเก๋าเนี่ยนี่ นี่ไม่เครียดนะคะซาลาเปาออกมาแบบไหนเรากินเองค่ะนี่ ปลาขนมจีบอร่อยอ่านี่ซาลาเปา วิกเตอร์จะเอาไปขายนะคะ เอาตกระบาดนี่บพัดจะไล่เลย นี่นี่นะคะลูกน้องซอย
Tú también así como yo, tú me copias.
นี่ไง นี่นะคะ นี่ ซาลาเปานะคะนี่อ้าวให้ออสการ์เลียงออสการ์มายืนด้านนี้ดูกล้อง อ่ะอ่ะอุ้ยออสการ์สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
วันนี้ออสการ์จะทำอะไรคะ
จะช่วย
จะช่วยมามีเอาเก็บเรียง
มาเป็นอย่างนี้
นี่นะคะเดี๋ยวซ้ำนี่ก็จะเอาไป อ่าเขา นึ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้องนี่
Victoria
เดี๋ยวกีตาร์ไปข้างในเนาะโอเคค่ะ
Sí, para mí.
ซาลาเปาของเราน้ำเดือดแล้วเดือดอีกเอ้า นี่ค่ะ ไหน เอามาใส่เอามาใส่มาใส่ เอออย่าอย่าเพิ่งใส่งั้นมันจะพองอันนี้ซาลาเปามันจะติดกันลูก เอาให้เฮ็ดนี่อย่างลงมานี่ นี่นะคะนี่เนี่ยไออันนี้ไว้ฟ้าอยู่ใส่รอบบาทฟ้าไว้นะคะพี่น้อง นี่เปิดอีกรอบนะคะนี่สงสัยสุกแล้วค่ะสภาพก็จะอุดุดอิลีดนะคะเพราะว่าห่อไม่ค่อยสวยนะคะแต่เราก็ทำด้วยกันนะคะมันอร่อยเพราะว่าทำด้วยกันนะคะโอเคค่ะนี่ สุดแรกก็จะเอาออกเด้อจ้ะ น้องซาลาเปาของเราหยิบออกนะคะ เหมือนจะทำเล่นนะคะแต่ว่าในชีวิตจริงนุ่มๆนะคะนี่ เออ พอจะเล่นพอเดี๋ยวมวนกับเล็กหน่อยน้ำนะคะนี่ อืม เดี๋ยวยิบใส่ถาดนอจ้ะนะคะปิ่นเข้าแล้วค่ะใส่มือยิบมันน่ะ ฮ้อน นี่เก็บไปหยิบไปเรื่อย ตัดไม่หอดอัน <laughs> ยิบไปใส่กระดาษเอานะคะกระดาษ ทำไมเสร็จเร็วจังอ๋อสุกแล้วลูกสุกแล้ว อยากชิมแล้วเหรอ อืมมามามาเดี๋ยวมามาให้ชิม นี่นะคะซาลาเปาของเรานะคะนี่ เออเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนนะลูกนิดนึงโอเคเดี๋ยวไปเอาชุดสองมาลงจ้าซาลาเปามีตั้งแต่ ยานอวกาศค่ะ นี่ นี่นะคะตั้งไว้นะจ๊ะเล็งไฟขึ้น นะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวนี่ ปิดฝาไว้นะคะ ยานอวกาศของเราเยอะแยะเลยค่ะนี่อืม ชิมซาลาเปาสิ อืมแผนกนะคะเอาชิมเอาชิมคนละอันมันอร่อยไหมอย่ากินกระดาษนะ กระดาษกินไม่ได้เป็น มันเป็นยังไง
ไม่หรอก
มันเหมือนอะไร
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากไหมอย่าไปกินกระดาษนะมาม่าบอกแล้ว สิว่าอิ่มย่อนกระดาษเด้ ออกัสทำไมหลับกินซาลาเปาแล้วเป็นพิษเหรอ อร่อยไหมมันเหมือนอะไร หืม หืม เหมือนอะไรครับ
มัง โปลิโอ
อืมนั่นละเหมือนไก่อีกแล้วเนื้อไก่วันนี้ไหม นี่ค่ะ เวลามันสุกมานะคะ อันไหนปิดสนิทมันก็ไม่อ้า <laughs> อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะต้องปิดให้มันสนิทนะคะ นี่ป๊าดเห็ดเล่นๆนะคะได้กินอีหลีนะคะ แต่ออกจืดๆนะคะ เพราะว่าเราทำสำหรับกินกับซอสนะคะ เพราะว่าเด็กไม่ต้องให้กินเค็มดีแล้วค่ะนี่ มาได้จับพี่น้องกินซาลาเปาน้ำกันนะคะนี่ ขอกินอันที่เปิดก่อนนะคะนี่ กินน้ำกันนะจ๊ะ เด็กละคำละนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสีเป่าโฮเป่าไปหาแจกคนนะจ๊ะ ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ดูผมไหมลูก อืม เต็มปาก อันนี้สาม
ขอบคุณครับ
เป็นยังไง รีวิวนะคะ เด็กน้อยทำ เด็กทำผู้ใหญ่กินนะนี่ <laughs> นี่อู้กินจนนอนขึ้นอืดระบัดซาลาเปาขึ้นอืดแล้วน่ะ เออกินนั่งกินดีๆลูกแล้วลองเป็นจระเข้ แสบแสบเด้อจ้ามาเด้อจ้านี่หลายหลายนะคะ อันพ่อเดหนึ่งคือหนึ่งค่ะมี่ ป๊าดดูดูออดค่ะ เอ้ย โอ้ย